สวัสดีค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ วันนี้ก็มีข้าวมันไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว น้ำแก้วใหญ่เบ้อเร่อเลยคุณลุงซื้อมาให้ สามีเห็นไม่ออกจากห้องเลยซื้อแก้วเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยเนี่ย ชาค่ะ เพราะตอนนี้ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาชามัทฉะใส่ดีกว่า เนี่ยค่ะ กินชาตัวนี้อยู่ กินก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ใส่เครื่องปรุงแล้ว โห เยอะมากเลย เอาแล้วนะ เยอะมาก หรือจะเท โอ๊ย หรือจะเทลงดี เส้นเยอะมาก คุณลุงสั่งพิเศษแน่เลย มากินที่บ้านมันก็เสียอย่างก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็นก้อนนะเนาะ มันเพราะเส้นลวกว่าเราจะมาแกะมาอะไรแบบนี้มันก็เป็นก้อนไปแล้ว เอาค่ะ ผลไม้ไหว้ค่ะทุกคน ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้วก็สาลี่ก็ใหญ่มาก มันเป็นถาดเนาะ นี่ นี่ค่ะ ลูกใหญ่เบ้อ <coughs> ใครเป็นบ้าง เห็นเส้นเลือดแบบอยู่ในไก่แบบนี้จะเอาออก โรคจิต เนี่ย ใครเป็นบ้าง ต้มน้ำใหม่แต่มันยังอุ่นอยู่ กลัวเส้นใส่แล้วเส้นเละ ชิ้นไก่กับชิ้นแบบใหญ่มากอะทุกคน ชิ้นใหญ่ เดี๋ยวเราจะมันเพื่อนๆค่ะ อย่าว่ากันเด้อถ้ากินมุมมาม อยู่ใกล้โรงงานเหล็กนะเนี่ย <laughs> เสียงกลิ่งกระดิ่งทักมั้ง เนี่ยเมื่อคืนกินค้างไว้ มันอิ่มอ่ะ ถ้าไปกินที่ร้านอ่ะ นี่สงสัยแกสั่งให้เยอะ คุณลุงอ่ะ แกสั่งพิเศษแน่เลย เราอยากกินก็จริงนะ ไม่ใช่ว่า เราจะกินเยอะขนาดนั้น ใส่ตรงนี้ไหม แกกลัวเมียไม่อิ่มไงตาลุง ก็เห็นเราไม่ค่อยไปไหน ไม่ชอบไป แต่จะไปกับลูกกับผัวอย่างเงี้ยจะไป เราเป็นคนที่ว่าถ้าไปข้างนอกแล้วเปลืองเงินจริงๆนะเพื่อนๆใครเป็นบ้าง เจออะไรก็อยากจะซื้อ ทั้งๆที่เงินไม่ได้เยอะ ซื้อไม่ดูตัวเองอ่ะ ก็เลยไม่อยากจะไป แล้วเงินบางทีลูกก็ให้มาแล้วก็ออมไปบ้าง ตอนนี้เลิกซื้อแล้วแหละ ตอนนั้นซื้อแบบเราอยากได้อย่างเงี้ย เราจะซื้อ ซื้อ ซื้อ แต่ตอนนี้มันอิ่มตัวแล้วมันมีอย่างที่เราชอบหมดแล้วอะ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องไปซื้ออะไรอีก ไม่จำเป็นต้องซื้อสเปะสปะตอนนี้ได้เสื้อผ้าเขาบริจาคมาแม่จ๋าก็เริ่มซักค่ะ ซักให้มันสะอาดใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ตากให้มันแห้งให้มันไม่เหม็นอับไม่เหม็นอะไรแม่จ๋าจะส่งไปอยู่ดอยอะค่ะเดี๋ยวจะติดต่ออยู่ แล้วก็จะส่งไปอันนี้อาจจะทำคลิปอยู่นะคือแม่จ๋าบริจาคเสื้อผ้า ทุกปีปีหนึ่งก็อาจจะครั้งสองครั้งแต่ครั้งสองครั้งไม่ใช่น้อยๆนะคือแบบ ถ้าถุงดำใส่ขยะใหญ่ๆน่ะถุงรุ่นใหญ่เลยก็คือเต็มถุงเต็มถุง ให้น้องสาวที่เป็นครูให้เขาไปบริจาคว่าใครมีไม่มี เนี่ยเพราะเราไม่ได้อยู่โน่นเราก็เลยให้เขาไป ปีที่แล้วเอาไปไว้ที่บ้านแม่ มีคนมาเลือก เราก็แบบ ใครชอบก็เอาไปถ้าใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องเอาอย่างเงี้ย อันนี้ก็ประมาณ เคยเห็นถุง ชาวนาที่เขาทำนาเสร็จใหม่ๆแล้วจะมีกรอกถุงข้าวน่ะอันนั้นได้ประมาณ3ถุงแล้วเนี่ย เสื้อผ้า ตอนนั้นไปซื้อถุงใสไม่มี ถุงที่ว่า จะบรรจุให้มันดูแบบใสๆให้คนเวลาแกะออกไปเห็นมันจะได้ดูไม่น่าเกลียดเนาะ ถ้าใส่ถุงดำก็ไม่เอาเราก็ไม่ชอบเหมือนกัน ทีนี้ก็คือแบบว่า เพื่อนๆเคยเอาผ้านวมไปซักไหมไปซักตามร้านซักรีดไหม นั่นแหละที่ตอนกลับก็จะมีถุงนะเราไปหาซื้อแบบนั้นมีถุง ใหญ่ๆ กินไม่หมด <laughs> อืดละ มันเยอะเกินอ่ะคุณลุงซื้อพิเศษแน่เลย กินส้มผลไม้ เมื่อวานผลไม้ที่เรากินคือผลไม้ที่เราซื้อมาไหว้ที่ เนี่ยที่เราพักอยู่เนี่ย อันนี้เป็นผลไม้แฟน แม่ไหว้ กับเจ้านายเขาให้มาด้วยค่ะ ของเจ้านายใช่ๆของแม่เขายังไม่ หยุด เขายังไม่ไอเนี่ยเขาเลยเอาของ เจ้านายให้ เจ้านายเขาให้มาเขาเลยเอา เพราะที่บ้านเขาก็ไหว้ มันเยอะ ก็เลย แอปเปิลก็ประมาณ 3-4 ลูก สาลี่ก็สี่ ส้มสี่ องุ่นแก้วมังกร ได้มาลูกใหญ่ๆแบบนี้แหละ พอดี กินแล้วเฮงๆรวยๆปังๆนะคะทุกคน โอเค แม่จ๋าขอตัวแค่นี้นะคะ กินได้แค่นี้แหละ คุณลุงผิดพลาดแล้วซื้อพิเศษมาเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ หิวแล้วค่อยกิน ไม่หิวก็ไม่ต้องกิน แค่นี้เอง สวัสดีมีชัย ถูกหวยรางวัลที่ 1 นะจ๊ะ